สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับ เขียนโดยคุณเปลวสีเงิน คอลัมน์นี้ ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้ตรงกับฉบับวันอังคารที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณเปลวให้ชื่อว่าเดือนสิงหาฌาปนกิจ เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ หนึ่งกรกฎาเนี่ย หวยออก แทงคนเดียวครับแต่ลุ้นตัวโกงกันทั้งประเทศเพราะว่าคนแทงเนี่ยคือนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ แทงทั้งหวยรัฐบาลที่กินมากกว่าแบ่ง แล้วก็แทงทั้งหวยศาลรัฐธรรมนูญที่เที่ยงตรงและแม่นยำใครก็ล็อกไม่ได้หรอกครับ มีผู้สันทัดกรณีด้านหวยเนี่ยเขาให้ความเห็น เป็นไปในทางเดียวกันว่าโอกาสที่ศาลจะรับคำร้องของสวทั้งสามสิบหกคนเนี่ย มีมากกว่าร้อยละแปดสิบถึงร้อยละเก้าสิบด้วยซ้ำไป ซึ่งถ้าเกิดว่าศาลรับคำร้องไปแล้วนะครับ จะมีคำสั่งให้อุ๊งอิ๊งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวหรือไม่เนี่ย ประเด็นนี้ ผู้สันทัดกรณีมีความเห็นก้ำกึ่งกันอยู่ แต่ออกจะเหลื่อมไปทางให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เหลื่อมไปนิดๆนะครับเหลื่อมไปนิดๆแต่เอาละเพื่อความ enjoy ในการลุ้นเนี่ยนะครับก็ ลองไปดูคำร้องที่สวทั้งสามสิบหกคนเนี่ยเขายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ โดยส่งผ่านไปทางประธานวุฒิสภาตรงประเด็นสำคัญกันหน่อยนะครับว่าคำร้องนี้เป็นอย่างไรบ้าง คำกล่าวหานายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย มีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ พฤติการของนายกรัฐมนตรีเข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมายเช่นรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา ห้าสิบ ซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่า บุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของประเทศชาติ มาตรา ห้าสิบสอง บัญญัติว่ารัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราช อธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขต และก็มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสี่ บัญญัติว่าครม.ต้องปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต เสียสละ เปิดเผย และมีความรอบคอบ และระมัดระวังในการดำเนินกิจการต่างๆเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนส่วนรวม สร้างเสริมให้ทุกภาคส่วนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมผาสุกและสามัคคีปรองดองกัน ส่วนประมวลกฎหมายอาญาในหมวดที่สอง ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร หมวดที่สามว่าด้วยความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายนอกราชอาณาจักรเช่นฐานเป็นกบฏหรือคบคิดกับบุคคลซึ่งกระทำการเพื่อประโยชน์ของรัฐต่างประเทศหรือที่เป็นปรปักษ์ต่อรัฐหรือร่วมเป็นข้าศึกของประเทศ มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บอกว่าฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมและมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง และนอกจากนี้นะครับ คำร้องของสวทั้งสามสิบหกคนเนี่ยยังขอให้ศาลมีคำวินิจฉัยในสองข้อด้วยกันข้อแรก ให้ศาลวินิจฉัยในความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งวงเล็บสี่ ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และก็วงเล็บห้า อันนี้คือไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับสรุปง่ายๆแล้วก็มีพฤติกรรมเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง สองเรื่องนี้แหละครับหลักๆส่วนข้อที่สองเนี่ยคือให้มีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย เนื่องจากปรากฏหลักฐานชัดแจ้งว่าผู้ถูกร้องมีความสัมพันธ์ส่วนตัวและแอบเจรจากับประธานวุฒิสภากัมพูชาในลักษณะเป็นภัยต่อความมั่นคงของอาณาเขตประเทศไทยและอำนาจอธิปไตยของไทย อันก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงและยากแก่การเยียวยาในภายหลัง ดังนั้นเพื่อป้องกันความรุนแรงอันใกล้ที่จะถึงประกอบกับคำร้องของผู้ร้องมีเหตุอันมีน้ำหนักที่ศาลจะวินิจฉัย ให้เป็นไปตามคำร้อง จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาตรการหรือวิธีการเป็นการชั่วคราวโดยสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีไว้ก่อน จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย หลักฐานความผิดนายกรัฐมนตรีในคำร้องเน้นประเด็นการสนทนาระหว่างนายกอุ๊งอิ๊งกับนายฮุนเซนดังต่อไปนี้นะครับ ไม่อยากให้ uncle ไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองอย่างเงี้ย เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอไปฟังอย่างนั้นเสร็จก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือว่าโกรธเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ อันนี้เป็นประโยคแรกนะครับประโยคต่อมาครับ เขาอยากจะดูเท่เขาก็พูดอะไรออกมาที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะ ประโยคต่อมาครับ บอกว่าจริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้ แล้วก็ประโยคสุดท้ายครับ จริงๆแล้วท่านจะเอาอะไรจริงๆให้บอกอิงได้เลยยกหูบอกก็ได้อันไหนไม่เป็นข่าวก็คือไม่เป็นข่าว อันนั้นที่หลุดไปเพราะสื่อเพราะไม่ได้คุยกับอิงแค่สองคนมันคุยกันเป็นกลุ่มนะพี่มันเลยหลุดนะแต่ถ้าคุยกับอิงสองคนมันไม่มีหลุดอยู่แล้ว และนอกจากนี้เนี่ยนะครับในคำร้องเนี่ยยังระบุว่าไม่มีเหตุผลความจำเป็นใดๆที่จะต้องแอบเจรจากันเป็นการส่วนตัว แล้วยังเรียกผู้นำประเทศที่มีความขัดแย้ง ทางบูรณภาพแห่งดินแดนและอธิปไตยกลับไปเรียกว่าอังเคิล และไปเรียกแม่ทัพภาคที่สองว่าฝั่งตรงข้าม และจากการปะทะกันที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมซึ่งนำมาสู่ความเคลื่อนไหวของกัมพูชาในหลายๆกรณี แต่นายกรัฐมนตรีของไทยกลับไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวนิ่งเฉยไม่กำหนดมาตรการใดให้มีความชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นกรณีการต่อต้านสินค้าและภาพยนตร์ไทยก็ตาม การตัดอินเทอร์เน็ตและไฟฟ้าจากประเทศไทยก็ตาม การยื่นเรื่องฟ้องคดีต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็ตาม การถูกสื่อมวลชนตั้งคำถามในทำนองว่าทางกัมพูชาได้มีการรุกล้ำพื้นที่เข้ามาแล้ว สองร้อย เมตร รวมทั้งการตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุน เพื่อให้ผู้ถูกร้องชี้แจงแต่ผู้ถูกร้องกลับโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้ นั่น ทำให้ประชาชนทั่วไป เกิดความสงสัยว่าเหตุใดนายกรัฐมนตรีไทยจึงแสดงออกถึงความนิ่งเฉยและไม่ปฏิบัติหน้าที่ในการโต้ตอบหรือกำหนดมาตรการรวมถึงการเจรจาระหว่างประเทศด้วยตนเองให้เป็นที่ประจักษ์ตามหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่บุคคลผู้อยู่ในสภาวะวิสัย และพฤติการแห่งความเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศพึงกระทำจนกระทั่งผู้นำฝ่ายกัมพูชาได้นำคลิปเสียงสนทนาส่วนตัวมาเผยแพร่ จึงเป็นหลักฐานที่ทำให้สวและคนไทยเข้าใจแล้วว่านายกรัฐมนตรีไทยผู้ถูกกล่าวหานั้นนิ่งเฉยเพราะเหตุความสัมพันธ์ส่วนตัว จากพฤติการและความผิดทั้งหมดนี้ จึงถือได้ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และอาจกล่าวได้ถึงขนาดว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อประเทศชาติและประชาชนเลย รวมทั้งฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง อ่ะนี่แหละครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในคำร้องนะครับทีนี้พอเราทราบคำร้องเหล่านี้แล้วเนี่ยคุณเปรบอกว่าเดี๋ยววันนี้ ต้องตามดูกันต่อนะครับว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าท่านเนี่ยจะพิจารณาวินิจฉัยอย่างไร จะเลื่อนการพิจารณาโดยขอหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ หรืออาจจะไม่เลื่อน แล้วมีคำพิจารณาวินิจฉัยออกมาเลยในวันนี้ก็ได้ ถ้าศาลมีคำพิจารณาวินิจฉัยวันนี้ปิดประตูตายในประเด็นตีตกคำร้องฉะนั้นฟันธงได้เลยนะครับถ้าไม่เลื่อนศาลจะมีคำสั่งรับคำร้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวหรือไม่มันก็มีเฉพาะตรงนี้เท่านั้นแหละครับที่จะต้องลุ้นกัน ลุ้นเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ทำเนียบยันรัฐสภาเนี่ยตัวยังไม่เกร็งเท่ากับเรื่องที่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไปยื่นเรื่องกับปปชเมื่อเดือนเมษายน ชาญชัยเนี่ยยื่นเรื่องบอกว่าพบการกระทำความผิดของคณะรัฐมนตรีและกรรมาธิการงบประมาณของสส และก็สว กระทำความผิดในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซึ่งต้องห้ามไม่ให้ไปตัดงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องการให้เงินกู้ที่กฎหมายมีการบังคับเอาไว้ ประเด็นแรกครับ พบปรากฏว่าได้ผ่านวาระหนึ่งเข้าไปแล้ว แต่ต่อมาคณะรัฐมนตรีมีมติตัดงบประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทที่มีการให้กู้ตามมาตรา ยี่สิบแปด เอามาใช้ในกิจกรรมและต้องชดใช้ดอกเบี้ยพร้อมกับเงินกู้ซึ่งตามรัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่าห้ามมิให้ไปแตะต้องเงินงบประมาณดังกล่าว ประเด็นต่อมาครับกรรมาธิการงบประมาณก็รู้ในการประชุมครั้งที่สามสิบแปดมีการถกเถียงกันถึงมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต่ต่อมาเนี่ยก็ให้ผ่านงบประมาณนะครับซึ่งในรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ว่าให้สสและสวถอดถอนงบประมาณนี้ และยังเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ระบุเอาไว้ว่าแม้แต่คณะรัฐมนตรีรู้ ว่ามีการกระทำแต่ไม่ยับยั้งจึงให้ถอดถอนคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ และยังเป็นครั้งแรกครับที่ให้อำนาจปปชยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนคณะรัฐมนตรีสสและก็สวหากปปชเห็นว่าเรื่องนี้มีมูลและให้เรียกเก็บเงินทั้งหมดที่เอาไปทำความเสียหายคืนกับแผ่นดินภายในระยะเวลานาน ยี่สิบ ปี ทั้งหมดจึงมายื่นให้ปปชเพื่อดำเนินการต่อไป เรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณเปรบอกว่า เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนปปชมีมติรับเรื่องเอาไว้สอบสวนนะครับ เมื่อรับเรื่องไปแล้วเนี่ยนะครับตามรัฐธรรมนูญบอกว่าปปชต้องสอบสวนให้เสร็จภายในเวลาหกสิบวันจากนั้นส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญทันที รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่าเมื่อศาลรับเรื่องจากปปชแล้วต้องพิจารณาวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในเวลาสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับความเห็นดังกล่าว เอาก่อนนับไปสิครับเก้ามิถุนายนใช่ไหมครับปปชรับเรื่องพิจารณาเก้าสิงหาคมเส้นตายสุดท้ายปปชต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยแล้วหลังจากนั้นสิบห้าวัน ศาลรัฐธรรมนูญต้องมีคำพิจารณาวินิจฉัย ก็หมายความว่าไม่เกินวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนั่นแหละครับได้รู้กัน รู้กันว่าจะตายเหมาทำเนียบตายกันเหมารัฐสภาคือทั้งครม.ทั้งสสและก็ทั้งสวและประเทศจะถึงทางตันในทางการเมืองเพราะไม่มีบทบัญญัติใดในรัฐธรรมนูญระบุบ่งเป็นทางไปขนาดนั้นหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดถึงขนาดนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปนำเอาวรรคสองในมาตราห้าของรัฐธรรมนูญมาใช้เป็นทางออกของประเทศซึ่ง มีความว่าเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้น ไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ฉะนั้นเนี่ยนะครับ กรกฎาสิงหาสองเดือนนี้เนี่ย มันจะเป็นเดือนที่ชี้ชะตาและก็ชี้อนาคตของประเทศว่าจะไปทางไหนแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ส่วนเรื่องรัฐบาลเพื่อไทยเรื่องการปรับครม.เรื่องอุ๊งอิ๊งจะอยู่จะไปเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่มนุษย์ยังโง่อยู่ จะเฉยเฉยถ้าใครยังไปพูดถึงเรื่องเหล่านี้นะครับ